สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเนลเนโลนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Egg Party นะครับผมอันนี้เป็น EP แรกนะครับผมนี่นะครับผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาเล่นเกม Egg Party กันนะครับวันนี้ก็เราจะไปต้องพูดวันนี้สองรอบสามรอบเลยแหละฮะ โอเคกลับมาทำเสียงปกติดีกว่า ก็วันนี้มีโหมดอะไร มาเล่นมา
Party life with tap here to check out the calendar.
โอ้โห my god นี่คือโหมดเกมที่เราจะได้เล่นกันอยู่นี่ แต่ไม่เป็นไรจะเล่นโหมดคลาสสิกแล้วกัน แล้วก็ไปกันเลย เยอะเฮ้อหน้าตามันเออเหมือนเจ้าของเลย เหมือนคนเล่นเลย นี่จะบอกว่าตรงนี้มันตกปลาได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าตกปลา มันจับปลาละอุ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ปลา นี่ไม่ใช่ปลา นี่แบบเออ มันจะฝึกโอ้ยยอ อังเปายออังเปา อ้าว ก็มาดิครับ ก็มาดิครับผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วในนี้บอกเลยผมได้ทั้งหมด ไม่ได้เก่งครับผม แค่ รู้วิธีเอาตัวรอดแค่นั้นเอง <laughs> จังหวะนี้นะฮะจังหวะนี้นะฮะผมนี่ ชนชนชน เป็นคนเลือดร้อนเป็นคนเลือดร้อนเป็นคนเลือดร้อนไงพอดีเราเป็นคนเลือดร้อนไงนี่อะไรอุ้ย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 อะไรอะไรอะไรไม่เกี่ยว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  ว่าแต่ไอ้ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชนอุ้ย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 ทำไมต้องชนทำไมต้องชนกันด้วยเอ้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 ย โอ้ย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 ของจริงของจริง ตอนนี้ของจริงตอนนี้ของจริงตอนนี้ของจริงแล้วตอนนี้ของจริงแล้วอุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย what the hell ดิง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 เนี่ยคือผมไม่ได้เปิดเสียงเพลงมานะเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนจะเป็น part เก่านะถ้าเป็น part เก่านี่ก็คือแบบ คือเสียงมันดังมากเสียงเกมอะก็เลยแบบ พยายามจะหาความสมดุลแต่ก็ไม่เคยสมดุลเดี๋ยวก็เสียงเกมเบาไปเดี๋ยวก็เสียงคนพากย์เบาไป เดี๋ยวพอเสียงเกมดังไปเสียงคนพากย์กลับเบาเสียง พอจะเล่นจริงก็นั่นแหละฮะ สุดท้ายก็มาดูหน้างานอีกทีนึงว่าเสียงเบาเสียงมัน ดัง นะครับอันนี้ต้องอุ๊ยผ่านแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วก็ที่หนึ่งอ่ะตึงจัด ตึงเกิน พ่อใหญ่เนวเราพ่อใหญ่เนวเราตึงไง ไม่ธรรมดา ใช่ไหมโอ้ย จบไปแล้วฮะสำหรับรอบแรก มา เรามาต่อที่ก๊อกสอง ไม่ต้องหนักมากแล้วก็ไม่ต้องเบามากจนเกินไปให้มันมา emotion emotion o damage อะไร ที่นี่เขาไม่มี emotion of damage กันหรอกนะไปเลย ไปเลย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะคืออะไร อ๋อ red light green light เหรอ Red light green light หยุด เฮ้ย เอาวา เอาวาเอาว่าอะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆใครมาโดนผมหมดนะ อุ้ยโอ้ย เอาวะอุ้ยเอาวะเอาวะ นี่มันแทนวาปะแทนวาปะ โยนไปข้างหน้าได้ปะ ฟึบนี่ไงปึ้ง เอาเอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ไงของจริงของจริงของจริงอ่ะโดนไฟฟ้าช็อตไป เฮ้ยผมจะที่หนึ่งอีกปะ เป็นไปได้นะครับเนี่ยไปเอ้ยโอ้โหทำไมสายฟ้ามันแรงจังอะ โอ้ย ไม่รู้ละไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะโอ้ย เอ้ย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  เออเอ้ยเอาวะ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ในการคำนวณหรือเปล่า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 ไม่รู้แหละวางระเบิดไปแล้ว โอ้โหเกือบไม่ผ่านคุณ ดูผมเกือบไม่ผ่าน อีกทีเดียว เรียบร้อย ไม่นะโนบุซา มาเหลือ16คนเอาวะ อันจริงๆผมก็ไม่เคยเล่นด่านอะไรพวกนี้เลยนะครับคุณดู ดังนั้นคนดูกับผมก็ต้องไปด้วยกันนะฮะเราต้องไปด้วยกันไปด้วยไกลเราก็ต้องพาไปคว้าแชมป์กันให้ได้เลย Let's go Let's go อุ้ยรองเท้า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 อุ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นยังไงน้ำขึ้นให้รีบตักหรือเปล่าไม่รู้ น้ำมาปลากินมดน้ำลดอุ้ย น้ำลดสบายจัง โอ้ โอ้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 ยังไงยังไงโอ้ยังไงยังไง ต้องรอไหมต้องรอสิต้องรอก่อนนี่เป็นไง ปึ๊บแล้วเขาก็วาร์ปไงนี่ไงโอ้โหโคตรช่ำ โคตรช่ำละตี ละตี โอ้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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้า อุ้ยแต่มันมี save point อะ มันมี save มันมีจุด point มันมีจุด save point มันมีจุด save point โอ้ my god โอ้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 ยเอาวะ อ๋อก็คือมันจะเหมือนหมอกเลยนะเป็นเหมือนหมอกให้เราแบบ เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเห็นแต่ผมจำทางได้ไง ก็ผมจำทางได้อะคุณดู ก็ผมจำทางได้ไงแล้วก็เราก็มาถึงเส้นชัยอ่ะ คนแรกละ มา <laughs> นี่รอเพื่อนก่อนเอ้ยเราจะไม่ให้เธอที่หนึ่งหรอกนะ อุ้ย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 คนนู้นเขาตึงนะคนนู้นเขาตึงนะ คนนี้ มันจะเลือกดูยังไงอ่ะ คนนี้ตึงนะคนนี้ตึงนะเมื่อกี้เหมือนจะใช้เป็นสปริงอะไรล่ะเรามาเดินติดอะไรกันตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นใคร เรียบร้อยแล้วโดนแซงโอ้โหเรียบร้อยเลย <coughs> มาฮะต่อครับผมอันนี้น่าจะเป็นเกมที่3แล้วนะฮะ ไม่ใช่เกมที่3ด่านที่3ของจริงอะรอบนี้ละของจริงเลย นี่ไงเราก็เล่น Thunder อยู่แล้วไง เรามันสายแบบ combo คอมใจอ่ะ ก็คือแบบ ปึ๊บปั๊บปึ๊กมาแล้วครับผมเปิดมาจังหวะนี้ครับผมเมื่อกี้เหมือนจะเห็นนี่ไงเป่าปลาเค็มของเราเอ้ยอะไรไม่ให้ นี่ก็คือเป่าปลาเค็มของเรานะครับเดี๋ยวผมจะสอน combo คอมใจให้ดูนะว่าการเล่น combo Thunder มันเล่นยังไงนี่แล้วก็ตีโป๊ะไปทีนึงนี่ ตีโป๊ะไปทีนึงนี่ก็เรียบร้อยนะโดน double kill ไป นี่ไง คือผมเป็นสายแบบสายกวาดล้างไง เดี๋ยวหาเล่นกันจะหาจังหวะเล่นอุ้ยไม่โดน ไม่โดนก็ไม่เป็นไร นี่ วาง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  เฮ้ยตัวนี้อันตราย <laughs> นี่ มาดิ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 เรียบร้อยปิวหรือเปล่าปิวหรือเปล่าคุณจะปิวหรือไม่ปึ๊บผมนี่ไงผม Thunder ไว้ก่อน เฮ้ย ไปโดน item ตัวเองเฉยเลย ไม่เป็นไรคุณดูแก้ใหม่ แก้ตัวใหม่ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรผิดพลาดถือว่าเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย ใช่ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรกันเนาะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเราเริ่มใหม่เราเริ่มใหม่ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เรามาแก้มือเอ้ยไม่ใช่แก้มือเราบอกว่าเป็นการประสบการณ์ครั้งแรก เราไม่ได้แก้มือนะครับ แต่นี่มันคือตาแรกของเรา เป็นไง แหล่ได้ใจจริงๆมาให้จงได้แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ขอแค่นั้น ขอแค่นั้นได้หรือเปล่าผมขอแค่นี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โห ไม่รู้แต่วิ่งไปก่อนละ อ๋อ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  มีกระจกก็ไม่บอกปะโถเอ้ย เธอมาหลอกเราทำไม โอ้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  เจอจะบอกโอ้โห กิ้งกระเดือดมากเลยแต่ผมแบบ จะกิ้งจังหวะประเภทนี้มากกว่านี่ จังหวะนี้ผมจะสวนนี่ไง เราก็วางแท็บกับดักไว้ตรงนี้เอาไปไหนแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไงโอ้โห มีใครสามารถกระโดดหลบไอเทมได้เท่าผมบ้างครับ โอ้โหแล้วดูดิ เก่งเกินไปไง บางทีเราก็เก่งเกินไปไง นี่ไง มันต้องไปทางไหนอะอ๋อเส้นชัยอยู่นู่น ปึ๊ก <laughs> ตะแดนโอ้ ไม่หรอกมันคือเราไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้ที่หนึ่งนะแต่แค่เราแค่หลงทางแค่นั้นแหละ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมเมื่อกี้ผมแค่หลงทาง ไม่ใช่ว่าผม จะแพ้แล้วบอกไว้ก่อน เข้าใจหรือเปล่าผมไม่ได้แพ้ แค่ หลงทาง ลงยากครับวันนี้ อยู่ด้วยกันเลยปะ โอเค กลับมาอีกครั้ง กับรอบที่สองไอ้ด่านที่สอง ด่านดวงแห่งชะตาอะไรสักอย่างแหละ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่ก็จะคว้าชัยชนะที่หนึ่งให้ได้ ไม่ที่หนึ่งไม่เป็นไรขอติดท็อปก็ยังดีแต่ว่าเล่นยังไงเนี่ย เราต้องเล่นยังไงหือมันต้องเล่นยังไงอ๋อกระโดด เราต้องกระโดดเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่ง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  เฮ้ยจุดนี้เฮ้ยเกมแนวปากกลัวพวกนี้ผมก็ถนัดนะผมบอกไว้ก่อน คือแบบอุ๊ยโอ้โห กระโดดสูงซะเหลือเกิน อ่ะหายแล้ว ไหวโคตร แสดงว่าด่านนี้มันเป็นด่านปราบเซียนไง คนเขาเลยไม่ช่อยช้ำกัน ดูดีจาก22ลดเหลือ14กูดู บาสเกตบอลด่านต่อไปเป็นด่านบาสเกตบอลอันนี้น่าจะต้องเล่นเป็นทีมนะดูจากทรงแล้วไอ้ที่ให้โยนแบบโยนแต้มโยนแต้มอย่างเงี้ย ชัวร์ป้าบเลย หรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยว เราต้องทำคะแนนให้ครบ10ลูกเหรอโอ้โหยากแหละ เอา เอา โอ้โห บอกเลยขอแค่สักลูกอะ ผมเชื่อ ผมขอแค่สักลูกอะ เฮ้ยเพื่อนโดดลงได้เลยเหรอ จริงปะเนี่ยชินจ้ะ เอ้ยนับด้วยอ่ะเอาแล้ว จังหวะนี้เป็นการทำแต้มที่แบบเอ้ยแต่ผมว่ารู้สึกว่าถ้าจะโยนมันจะง่ายกว่า ใช่ไหม ลงไหมเฮ้ยนับเหมือนกันนี่ไงผมบอกแล้ว คือเราจะได้ไม่ต้องแบบเดินลงไปมันเสียเวลาคนดู เราโชว์ความแม่นไปเลยเราโชว์ความแม่นไปเลยไง นี่ไงไม่ลง <laughs> เราโชว์ความแม่นไง คือเราโชว์ตึงเลยไงเราโชว์ตึงอ่ะเออ เฮ้ยลงไหมน่ะโอ้โหไม่โดนอ่ะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เนี่ยเราโชว์นี่ไงนี่ลงแน่โอ้โหเพื่อนโอ้โหไปขวางทางบอลทำไมเล่า นี่ไง รอบนี้โอ้โหเรารู้สึกเราต้องเอา ขอสองลูกขอสองลูกขอสองลูกขอสาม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 ลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็โยน มันเล็งไม่ได้อะ มันเล็งยากนิดนึงมันเล็งยากนิดนึงคุณดู แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าสเต็ปของเรามันยังคงมีประโยชน์ ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นว่าผมทำได้โอ้โหแต่โอ้โหเขากระโดดกันแบบกระโดดกันยับเลยอะ ผมไม่กระโดดอะผมโยนเอาโอ้โหแล้วดูเพื่อนแบบขวางทางบอลอีกแล้วอะโอ้โหปรับแพ้ดีไหมเนี่ย นี่นะ นี่ไงเราอะ นี่ไงโอ้โห นี่สเต็ปของจริง แต่ว่าฝั่งนู้นแบบฝั่งนู้นไม่แทบจะไม่มีใครโยนเลยผมไปโยนฝั่งนู้นดีกว่า ปึ๊บเอาเก็บบอลไป เออ เนี่ยอุ้ยแต่ตรงนี้มัน3แต้มนะ ตรงนี้มัน3แต้มนะถ้าเกิดใครชูตลงนี่ก็คือแบบได้แต้มแบบได้แต้มแบบแต้มเยอะเลยอะและผมโยนลงด้วยไงอือหือ ธรรมดาที่ไหน นี่เราเอาอีก3แต้มลูกนี้ เราเอา3คะแนนลูกนี้ไง ลึกอุ้ยแล้วมันเด้งออกอะไรอะ อะไรอะเด้งออกได้ไงอะ ผมเล็งแล้วเนี่ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะนี่ไงแล้วเราจะมาเป็นอันดับ3ไง แล้วเราก็โยน เราเอาแบบพอดีพอดีเลยไง เราแบบพอดีพอดีเลยคนดูฟึบนี่ไงโอ้โหชนะละเรียบร้อยผ่าน บอกแล้วสเต็ปเรามันมีคุณภาพคนดู นี่ในขณะที่คนอื่นเขาแบบต้องเดินโดดเดินโดดอะไรโอ้โห ไม่ใช่ละแบบนี้ไม่ใช่วิถีของบาสเกตบอล นั่นมันวิถีของลิงคิงบอลต่างหาก ตอนนี้เหลือ7คนไง ขอตี top five ได้ปะ ขอตี top 5ได้ไหม ผมขอแค่นี้ เอาแล้วนี่ไง นี่ไง ทันเดอร์ของเราจะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็จะ มีอะไรผิดพลาดแบบเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่รู้ของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับความสามารถ ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเราจะไปเอาเอ็กซ์เลเซอร์ป่ะเนี่ยเอ้ยโดนวะไม่โดนด้วย นี่ไงนี่ไงนี่ไงของ ว้า โอ้โหโยนไปตรงนั้นเต็มแน่นอนเลยโดนต้องโดนสักคนแหละ แต่แบบ ปาไปก่อน ระเบิดไปตู้มนี่ไงโอ้โห บอกแล้วนี่มันของแกล้งโดยเฉพาะแล้วก็โยนไป อ๋อแล้วครับพื้นที่มันก็ค่อยๆแบบแคบลงแคบลงแม่ ชึบชึบชึบนี่ปักนี่เราก็ ตึง นี่ เดี๋ยวเราเก็บปลาเค็มไว้เดี๋ยวเราเก็บน้องปลาเค็มไว้ นี่ไง อ้าวแล้วก็ล่วงไปเองอะไรอ่ะ แบบนี้ถือว่าไม่ช่ำนะครับแบบนี้ถือว่าไม่ช่ำเนี่ยแบบนี้ต้องไปฝึกมาใหม่นะครับต้องไปเล่นเกมแนวปลากงปลากั้วอะไรพวกนี้ครับผม แล้วโดนช็อตไง โดนช็อตแล้วปาไปก่อนเลย โอ้ยไม่โดนหรอกนี่นี่ อุ๊ย นึกว่าจะตายซะแล้วเมื่อกี้ ชอบแกล้งคนอื่นเหรอเราอะฮะชอบแกล้งคนอื่นเหรอ หืม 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 หืมเมื่อกี้ชอบแกล้งคนอื่นเหรอเราอะหืม แต่พื้นที่มันค่อยๆโดนลบแล้วก็สร้างใหม่โอเค เฮ้ยเรายังได้อยู่เนี่ยถือว่าเรายังได้อยู่นะ นี่ไง โดนกำจัดปะยังไม่โดนกำจัดอีกเหรอ ทันเดอร์ไปนี่ไง แต่ผมอยากได้ปลาเค็มอ่ะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมไม่มีอุ้ยโอ้ยเกือบ อุ้ย อยากได้อยู่ วางไปนี่ คุณจะมาเล่นอะไรกับผมครับ คุณจะมาเล่นอะไรกับผมนี่เอาไปก่อน ผมไม่ให้คุณมาแตะต้องตัวผมหรอกนะเอาทันเดอร์ไปด้วย ไปโดนช็อตสักทีไม่ดีขึ้นเลยนี่ไงแล้วก็โดนไปอีกสักรอบนึงซิ โอ้โหรอบนี้เจอคนตึงปะเนี่ยทำไมเกมมันจบยากจังเลยอ่ะ นี่นี่โอ้โห นิดเดียวอ่ะ โอ้ยพื้นที่มันแคบมากเลย พื้นที่มันแคบมากเลยพื้นที่มันแคบมาก วางวางวางก่อนวางก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยชิบหายโอ้โห คือเราโดน reverse อ่ะ แล้วตัวนี้มันไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันชนะได้ยังไงอะฮะ ผมพลาดอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งคลิปนี้ไม่จบแน่นอน ผมพูดเลย ถ้าเกมนี้เราไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่จบแน่นอนเลยคลิปเนี้ย เราต้องมีโอกาสแล้วมาเดี๋ยวผมรับกิจกรรมก่อนไหนๆก็ว่างละ เฮ้ยเป็นอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเติม แพ็กฟรีเอามาหน่อย ไหนก็แจกแล้วเอามา อย่างเนี้ยภารกิจ รับทั้งหมดเลยไป ภารกิจเลเวลรับไปรับ ต่อไป คือแบบถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งเดี๋ยวผมนอนไม่หลับแน่เลยจริง คือแบบชัยชนะมันอยู่แค่เอื้อมแล้วว่าแต่เราดันพลาดอ่ะโอ้โห เกมมันแบบเกมมันลุ้นระทึกเกินไปอ่ะนี่เกมเล่นแบบสบายๆจริงปะเนี่ย ไม่ตายเถอะอุ๊มาแล้ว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  มาถึงก็โดนเบียดเสียดก่อนเลย มาถึงก็โดนเบียดเสียดก่อนเลย มาถึงแล้วก็โดนเบียดเสียดก่อนเลย โอ้แต่แบบโอ้ยแบบนี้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 ถือโอ้ยโอ้ยนี่มันปลากลัวชัดๆโอ้โหโดนผลักโอ้โห โอ้โหโดนระเบิดอะไรบ้างก็ไม่รู้สารพัดสารเพ พี่จ๋า พี่จ๋า น้องขอโอ้โหมันต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคโอเค โอ้โหโอ้โหมันมารุมมาตุ้มมากเลยทุกคน มันแบบโคตรมารุมมาตุ้มเลย เอ้ยเอ้ย อันนี้ถือว่าเราโอ้โห ทุกคน กว่าเราจะโผล่มากันได้ แล้วว่าเราต้องไป ปึ๊บ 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 เริ่มละเริ่มละพอแบบคนเริ่มมันน้อยลงเงี้ยเราก็เริ่มแบบ จัดแจงอะไรได้ละ เฮ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บอ้าว อ้าวอ๋อ เอ้ยเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงโอ้โห step เราดีจัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เราขึ้นตรงกลางปั๊บปั๊บนี่โอ้โหแต่แบบคน ที่หนึ่งเราไปแล้วว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ไง ปึ๊บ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 นี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงโอ้โห เรามาเป็นอันดับที่ โอ้โหอันดับที่7มันไปเสียเวลาตรงมันรุมมาตุ้มกันตรงแบบตรงเติมตรงจุดเริ่มต้นนะคนดู แบบจุดเริ่มต้นมันโคตรแบบมารุมมาตุ้มมากเลย ตัด part มาต่อ จาก32เหลือ23นะตอนนี้ผมไม่ค่อยสนใจตอนต้นอ่ะผมไปสนใจแบบ late ๆดีกว่า แบบท้ายๆเกมเงี้ย ช่วงนั้นเริ่มรู้สึกว่าจะลุ้นระทึกแล้วอันนี้อะไร อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ มันเรียกอะไรนะ มันคือชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม และอันนี้คืออะไรต้องจำก็ต้องจับเพื่อนร่วมทีมหรือยังไงเราไม่รู้แหละไปก่อนเลย ผมละผมก็เก็บ item แล้วก็วาง แล้วผมก็โอ้โหเฮ้ยของกันแกล้งนี่ชอบ ผมชอบมากผมชอบมากๆ ยังผ่านอยู่นะยังผ่านอยู่ และยังถือว่าเรายังเก่งอยู่ ในระดับหนึ่ง แต่ challenge ของคลิปนี้เลยก็คือการเอาอันดับหนึ่งขึ้นมาให้ได้ อันดับหนึ่ง ผมขอแค่นี้ โอ้โหมาแล้วละเกมแล้วโอ้โหไปกองกันแบบไปกองเหมือนแบบลูกแก้วแบบที่กำลังจะพร้อมที่จะโดนเท ไปละจ้าไปละจ้า อ๋อจะป๊บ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  ปุ๊บปั๊บปั๊บนี่ไง ปั๊บปั๊บนี่ไงโอ้โห step เรา โอ้โห step เราดีจัด ปึ๊บ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง หลายคนอาจจะไม่สังเกตไงว่าข้างบนมันขึ้นได้ ตึ๊บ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  ตึ๊บ ตึ๊บเฮ้ย ไม่ทันละ อ๋อแล้วโดนหนีบ ยังได้อยู่นะถือว่ายังได้อยู่นะ ถือว่ายังได้อยู่นะ ถือว่าโอ้โหนี่ไง step เรามันชั้นเชิงไง โอ้โห นี่เราจะมาเป็นที่หนึ่งเลยหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราจะไหลยาวขนาดเนี้ย เฮ้ยคนดูที่หนึ่งปะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งแล้วจังหวะเนี้ย We are the champion my friend เริ่มใหม่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอ่ะอุ้ย finish ลุกว่า I'm the winner yes sir แล้วคุณ โอ้โห ตึงไง ตึงไงมาแบบทำลายสถิติเลยอ่ะ ในขณะที่คนอื่นเขายังไม่ถึงกันเลยเนี่ยนี่ถ้าคนอื่นไม่ถึงเลยเนี่ย ผมถือว่าผมชนะเลยปะ ผมถือว่าผมชนะเลยปะ ถ้าคนอื่นเขามันยังไม่มาไม่ถึงแล้วเวลามันหมดก่อน ถือว่าผมชนะเลยไหม เฮ้ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงแต่แบบว่าเรามาคนแรกและเรามาคนแรกถึงคนแรกของ map ละเรามาถึงคนแรกของ map แล้ววู้ฮู้ เต้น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 มีท่าเต้นไหม ไม่มี โอ้โหมันมีคนถึงด้วย ให้ตายเถอะนาย นี่ถ้าบอกว่าผมที่หนึ่งแล้ว ถ้าด่านสุดท้ายนี่ตกรอบนี่จบเลยนะ แบบมาเร็วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย คัดเหลือ7นะ แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็น final ลานประหลาดอีกแล้ว อะไรที่มันเป็นพื้นที่โล่งๆในเกลียดเลย นั่นไง มาแล้วสินะ เอาละผมจะกลับไปใช้สูตรเดิมแล้วผมจะไปเอา ปลาเค็มบวกกับ combo thunder ผมละ ผมรอปลาเค็มก่อน ไปเก็บระเบิดได้ไหม แล้วถ้าผมชนนะ แล้วถ้าผมชนนะ ถ้าชนอย่างเงี้ยได้ปะ ถ้าชนอย่างเงี้ยแล้วให้ล่วงไปเลย เนี่ย ผลักได้ปะเฮ้ยผลักได้ ผลักได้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  เนี่ย นี่ไงนี่ ผลักไปก่อน นี่เอา ไอ้ทำไมไอ้เจ็บละมันเล็งไม่โดนไง มันเล็งไม่โดนไง กิ้งมาทำไมกิ้งมาทำไม กิ้งแบบ thunder ไปทีนึงแล้วก็นี่ไง combo คอมใจ และทีหนึ่งไงโอ้โหแชมป์ เป็นชัยชนะที่โคตรจะขาวสะอาดเลยทุกคน ผมต่อสู้แบบเต็มกำลังมากเลยแบบไม่ได้ทำร้ายใครเลยจริงๆจริงๆนะ และเนเรโร ก็เป็นผู้ชนะ ตาเดน อันนี้ตัดคลิปได้เลยไหมเนี่ยอันนี้ตัดคลิปได้เลยนะเนี่ย นี่คือแบบจบแล้วสำหรับ part แรก นี่ก็ถือว่าจบแล้ว part แรก part แรกก็คือแบบ complete ละก็คือแบบ เราแบบทำภารกิจเสร็จแล้วภารกิจของเราคือการแบบเป็นแชมเปี้ยนเฮ้ยแต่ผมอยากมีโหมดหนึ่งที่อยากเล่นเหมือนกันนะมาดู แบบมันจะมีโหมดหนึ่งอันนี้อะไรไม่รู้อุ้ยลืมอ่าน skill เดี๋ยวค่อยอ่านอีกทีก็ได้ก็มันจะมี โหมดท้าทายอะไรพวกนี้ที่แบบว่า มีอะไรโหมดอะไรเล่นเยอะแยะแล้วก็ โหมดกิจกรรม โดยที่โหมดที่ผมอยากเล่นก็คือเจ้าโหมด Good Conduction โหมดเนี้ย นี่โหมดนี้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 อยากเล่นอยู่แต่ก็เอาไว้เล่น part หน้าแล้วกัน สำหรับ part นี้ก็ ถือว่า มาลองกับการเป็นที่หนึ่งส่วน part หน้าเราก็มาลองเล่นโหมด Food Conduction กันนะครับทุกคนและเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับนี้ ลาก่อนบ๊ายบาย